เอา
อ่ะลูกอ่ะเป็นไงบ้างร่วมงานกับ GDH ทั้งๆที่บ้านอยู่ติดกันแต่ไม่เคยร่วมงาน
บ้านติดกันใช่ไหมครับเฮ้ยรู้จริงนี่ว่าบ้านติดกันครับผม
บ้านติดกัน
อ้าวไม่มีอะไร
ครับ
อ่ะสกาย
ครับผม
เอายังไงอ่ะ
ต่อไปมา
ครับก็ตื่นเต้นครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก กับ GDH เลยก็แบบว่าที่ผ่านมาก็แบบ มีวนเวียนไป cast หลายรอบครับแต่ว่ารอบนี้ก็เป็นโอกาสครั้งแรกที่ได้ร่วมงานครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ทำเต็มที่ครับ
อืมการทำงานมันยากขึ้นไหมระหว่างนาดาวกับ
กดดันไหมฮะ
GDH มันแตกต่าง
จริงๆใกล้เคียงกันครับเพราะว่าของนาดาวพวกซีรีส์พวกละครอย่างเงี้ยก็มีวิธีการถ่ายทำที่คล้ายกับภาพยนตร์อยู่แล้ว แค่พอเป็นภาพยนตร์คิวอาจจะน้อยลงเพราะว่ามันแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงใช่ไหมครับ ใช่ก็อาจจะต้องมีเรื่องของการเตรียมตัวที่ต้องเตรียมตัวมาให้แม่นๆดีๆเพราะว่ามีโอกาสไม่เยอะ
ทำไมอ่ะ
แบบมันมีสิบเจ็ดคิวไงครับแล้วแบบสองชั่วโมง ที่คนดูจะได้เห็นการแสดงของพวกเราก็เลยต้องใส่เต็มห้ามพลาด
เออ
แต่บทบาทของเราในเรื่องนี้มันแตกต่างจากเรื่องอื่นที่เราเล่นมายังไงสกาย
เอ่อ เรื่องนี้จะเป็นแนวเอ่อ comedy แล้วก็มีความรู้สึกอื่นๆเยอะมากครับทั้งแบบว่าดราม่า part ของครอบครัว สนุกกวนตีนคือเรื่องนี้ก็จะแบบมีความแบบว่า เป็นอ่าผู้ชายนิดนึงเพราะว่าผู้กำกับเรามีความแบบ ประสบการณ์ชีวิตของเขาครับครับผม
ที่จริงมันยากมาเพราะด้วยความที่บอกว่าต้องเป็นธรรมชาติมากก็เป็น GDH เลย
อ่าก็ หน้าสดครับ <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของการแสดงก็ อ่าเรื่องนี้อ่าน่าจะพิเศษกว่าเรื่องอื่นนิดนึงก็คือพี่พงษ์ผู้กำกับเราเนี่ย ได้รับความไว้วางใจให้ ทำใน part ของ acting coach เอง
อืม
ใช่ก็เลยแบบว่าฝึกฝึกซ้อมเวิร์กช็อปกันเองมาแบบ ประมาณสองเดือนครับ
อืมแล้วสกายกดดันมาเพราะเมื่อกี้บอกว่ามันต้องทำให้มันผ่านเพื่อที่จะแบบว่า อ่ะเหมือนเหมือนหนังวัดใจว่าเออจะได้ไปอะไรยังไงมั้ยมัน
เหมือนช่วงแรกก็เครียดๆแหละครับเพราะว่ามันก็หนังเรื่องแรกทุกคนก็กดดันหมดแล้วเพราะว่า ผู้กำกับก็เรื่องแรก production ก็เรื่องแรกเหมือนกันจูเน่ก็เรื่องแรก
อ่า
มีแค่พี่พี่พีชแล้วก็พี่พลอยที่เคยมีประสบการณ์การเล่นหนังแล้ว
อ่า
ก็กดดันแหละแต่แบบสุดท้ายมันก็ต้อง relax เพราะว่าแบบเล่นหนังแล้วมันก็ต้องแบบว่าทำให้แบบเป็นธรรมชาติ
เออพุ่มกับเขาให้กำลังใจเรายังไงบ้างกับว่าเออเขาก็เรื่องแรกนางเอกก็เรื่องแรกพระเอกก็เรื่องแรก
จมหัวไปด้วยกันนะ เฮ้ยถ้าแบบไปดีก็ต้องไปดีด้วยกันครับใช่มันต้องดีครับ
นอกจากเรื่องแรกเราก็เหมือนทิ้งไปนานด้วยใช่ไหมคะกับงาน
ใช่ครับก็เรื่องล่าสุดคือรักสุดใจ
อืม
น่าจะประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีแล้วครับ ก็ค่อนข้างนาน
อืม
ครับ
คาดหวังยังไงบ้างกับแฟนๆที่จะได้แบบ
คาดหวังให้ให้มาดูแล้วกันครับแล้วก็ค่อยมา
เออ
อ่า เก็บเกี่ยวความรู้สึกหลังจากได้ดูนะว่า ดูแล้วเป็นยังไงเพราะรู้สึกว่า สำหรับผมนะรู้สึกว่าเป็นแบบว่า แนวใหม่ ของ อ่ะอาจจะไม่ได้แนวใหม่ขนาดนั้น เรียกว่าไม่ได้เห็นหนัง mood นี้มานานแล้วสำหรับหนังอ่า romantic comedy ในไทย แต่ว่าของเราเป็น romantic comedy นะครับ
อะไรนะ
โรแมนติกคอ
อ่าเพราะว่าคอย
romantic comedy
คอยที่จะโรแมนติก
รอคอยครับ
รอคอย
รอคอย
รอคอยนางเอกครับ
เออแสดงว่านี่ถือว่าเป็น
ใช่
ผลงานเรื่องแรกหลังเป็นนักแสดงอิสระ
อ๋อ หลังจากหลังจากนาดาวปิดตัวลง
หลังจาก ใช่ก็ไปตัวลง
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าแต่ว่าดู
ใช่ครับ เออสับสนในตัวเองนิดหน่อย
และและหลังจากนี้จะจะแบบว่าหนังจากหนังเรื่องนี้แล้วจะมีอีกต่อยาวๆเลยไหมหรือจะเว้นไปอีก
โปรเจกต์
เอ่อตอนนี้มีโปรเจกต์ที่แน่นอนแล้วหนึ่งอันที่ถ่ายทำอะไรเสร็จเรียบร้อย รอวันรอเวลา ครับ แล้วก็มีคุยโปรเจกต์อื่นๆอีก ครับ แต่ยังไม่สรุปทีก็เลยเดี๋ยวรอ final ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาประกาศนะครับ
ไปคุยกับใครไว้บ้างคะลูก
โปรเจกต์ที่ต่อจากนี้เป็นซีรีส์หรือเป็นละครอ่ะสกา
จริงๆก็มีทั้งซีรีส์ละครเลยครับก็แบบแพลตฟอร์มก็มี ช่องก็แบบมีมีมีไปคุยบ้าง
อืม ตอนนี้เราสังกัดไหนใครดูแลเราอยู่
ตอนนี้คุณแม่ดูครับ
คุณแม่มัม
ครับ
มาไม่ได้ถึงเน้น
เอนเตอร์เทน
อะไรนะครับ
มัมเอนเตอร์เทน
ความบันเทิง
ใช่ครับ Mom Entertainment ครับ ดูแลจัดการคิว
เออ
ออกกอง
เออ
โดยแม่ครับ
แล้วพอพอมีคุณแม่มาดูงานมันแบบคุณแม่คุณแม่เขาวุ่นวายกับ
เออเป็นยังไงกับการทำงาน
กับกับคิวงานเราแค่ไหน
เออ ก็เหนื่อยหน่อยแหละครับเพราะว่า
เออ
เหมือนแม่ไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลย แล้วก็แบบเหมือนต้องมา เรียนรู้ทุกอย่างใหม่เลย วิธีการแบบดีลงาน ซึ่งแบบ
แม่แม่ดิวเองเลยเหรอ
ใช่ครับ ก็แบบว่า อ่าถ้าเกิดแบบมีงานอีเวนต์มาก็ ติดต่อมาผ่านทางอีเมล แล้วก็ คุยงานคุย scope งานอะไรอย่างนี้ไปเลย ใช่
คือแม่ทำหน้าที่ผู้จัดการเต็มตัวเลย
ใช่ครับ แต่ก็หลักๆก็เป็นแบบดูแลคิว แล้วก็เวลามาออกกองก็ มีจ้าง เอ อาร์ ผู้จัดการมาอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้คุณแม่โปรหรือยัง
คุณแม่เริ่มโปรยัง
สอบผ่านการเป็นผู้จัดการเราไหม
ให้ผมเป็นเป็นเกณฑ์เหรอครับ
ใช่
แบบอยู่ในช่วงช่วงเรียนรู้ครับ
แม่เขาว่ายังไงบ้างพอเขาได้เข้ามาสัมผัส
อะไรนะครับ
พอแม่เขาได้เข้ามาวงการนี้
พอได้เข้ามาสัมผัส
ก็เหนื่อยแหละครับ ก็ คงอ่าเข้าใจแล้วแหละว่าตอนอยู่นาดาวแบบว่าพี่ๆเขาเหนื่อยขนาดไหน ใช่ก็แบบมาดีลงานเองหมดเลย
ตอนอยู่นาดาวแม่ได้มีโอกาสไปแบบอะไรกับเกาไหมไป
เลยไปส่องไปดู
มีบ้างครับ มีไปเอ่อ เวลาเราออกงานก็มีมีมีมาตามมาดูบ้าง แต่ไม่เคยมาแบบ
เต็มตัว
เรียกว่ารับภาระหน้าที่ทั้งหมดขนาดนี้
เออ
ใช่
เราก็ต้องตอบแทนแม่หนักๆใช่ไหมคะเงินเดือนเปเป
ใช่ครับ ทุกวันนี้เงินเดือนก็เข้าแม่หมดอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ทุกบาททุกสตางค์
คือค่าตัวค่าแม่หมดไม่ได้จ่ายแม่เป็นเงินเดือนใช่ไหม
เข้าเข้าเข้าบัญชีบัญชีบริษัท เพราะว่าแม่แม่เป็นคนดูแล
อ่า โอเค
ขอบคุณนะครับ
Welcome to Star Society.